สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยามมื้อแลง ครับมาชมบรรยากาศ ยามมื้อแลง ที่หาขายของมาแล้วครับนี่แหละครับ เขามาหาที่พัก นำวัดครับวัดที่เคยนอนครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับบรรยากาศ ชม ครับก็มีหลายคน หลายอาชีพค้าขายมาอยู่นำกันยามมื้อแลงครับ เดี๋ยวนี้ผมอยู่ วัดบ้านหนองคาครับ อยู่แถวชัยภูมิครับ อำเภอ เกษตรสมบูรณ์ครับนี่เขตอำเภอเกษตรสมบูรณ์มาหาขายของทั้งพี่ครับนี่แหละครับยามมื้อแลง ก็มาขอพักอยู่วัดเพิ่นครับ วัดเพิ่นก็ใจดีหลวงพ่อก็ใจดีก็ให้พักครับ ก็ เก็บค่าที่พัก คันละสามสิบบาทครับพี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศ พาชมเมืองครับนี่ครับนี่แหละครับอาชีพของพ่อค้าสัวจะได้เงินแต่ละบาทได้ออกจากบ้านจากซองมาครับ ผู้ลางคนกับมากับเมียผู้ลางคนบ่มีเมียกับมาผู้เดียวครับคือผมนี่แหละครับมาผู้เดียวบ่มีเมีย <laughs> ครับกันหนึ่งเขาหนึ่งน้ำผู้หนึ่งก็หุงเขาครับกินน้ำกันน้ำมันแรงครับนี่ครับ นี่ครับกันหนึ่งเขาหนึ่งน้ำผู้ใดมักข้าวเหนียวมักข้าวเจ้าครับกันหนึ่งครับแล้วก็มัน ถ้าตุ่มกินน้ำกันครับพี่น้อง นี่แหละอาชีพพ่อค้าค้าขายก็ออกนอนต่างบ้านต่างเมืองส่วนที่ได้เงินแต่ละบาทครับ ยามมื้อแลงก็เขามานอนพักน้ำวัดที่ เพิ่นให้นอนครับก็ดีอยู่ครับ ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ฝนตกครับมื้อนี้ครับพี่น้อง กะบ่ได้ขายของปานใด กะพอเลาะพอได้เงินได้ค่ากับข้าวกับน้ำพอค่าน้ำมันครับ มื้อนี้ฝนตก ฝนตกแล้วก็ฟ้าแจ่มดีอากาศเย็นครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ช่วงเป็นเวลาพักผ่อนไผมันครับ หนึ่งเขาครับหนึ่งเขา หนึ่งเขาสุกแล้วก็จะได้เฮ็ดแนวกิน รถขายมีดขายผ้าใบหมู่เดียวกันมาจอดอยู่นำกันครับ พักผ่อนยามมื้อแลง มื้อเช้ากะสิออกหาอยู่หากินหาเงินหาทองยามมื้อเช้า คือเก่าล่ะพี่น้อง หมาตัวนี้มันซื้อว่าจั่งใดก็หมาน้อยๆนี่ไหม หมาวัดก็มันลึงน้ำข้นครับ ให้พี่น้องชมเมืองบรรยากาศยามมื้อแลงนี่แหละครับ พักอยู่วัดครับ ฝนตกมื้อนี้ อากาศเลยเย็นดีครับ นี่นะครับห้องน้ำทั้งสิไปอาบน้ำครับ ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งคลิปมาเบิ่งคลิปก็ขอฝากกดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ ต้าริทหนุ่มบ้านนาครับ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง เว้าแล้วกลับไป